ทำประกันไปแล้ว 120 วัน เกิดป่วยเป็นกรดไหลย้อนค่ะ เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาท แต่ว่าทางบริษัทประกันนะคะเขาให้สำรองจ่ายก่อนเพื่อตรวจสอบประวัติอะค่ะว่าเคยเป็นโรคอะไรมาก่อนหรือไม่ค่ะ ปรากฏว่าบริษัทตรวจสอบเจอว่าเป็นโรคความดันก่อนทำประกันนะคะ บริษัทเขาก็เลยออกจดหมายแจ้งยกเลิกกรมธรรม์ตัวนี้อะค่ะ ถึงแม้ว่าโรคกรดไหลย้อนจะไม่เกี่ยวกับ โรคความดันนะคะ แต่ว่าบริษัทเขามีสิทธิ์แจ้งยกเลิกได้อะค่ะ เนื่องจากไม่แถลงข้อความจริงตอนทำประกันนะคะ เลยอยากฝากไว้ให้คิดนะคะ ตอนทำประกันเราต้องแจ้งข้อมูลทุกอย่างอะค่ะ ว่าเราเป็นโรคอะไรบ้างโรคเล็กโรคน้อยหรือโรคใหญ่โตเราก็ควรแจ้งค่ะ ให้บริษัทเขาพิจารณาเองค่ะ ว่าเขาจะรับประกันเราหรือไม่อะค่ะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาตอนเคลมนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ สนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ยินดีให้คำแนะนำสามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ